เขามีใจให้คุณไหม เขาคนนี้นะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาและคุณอาจจะมีปัญหากันนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเหงานะคะ เมื่อไม่มีคุณนะคะ เขายังกอดเก็บความรู้สึกของคุณและเขาไว้นะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคนะคะ มีมีไฟไหม้นะคะ คืออาจจะมีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ เขามีความรู้สึกให้คุณถึงเก้าถ้วยเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้สึกให้คุณได้เห็นนะคะ แต่ในใจเขานะคะ อยากจะมุ่งหน้านะคะ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ เขาแอบรอคอยคุณอยู่นะคะ อยู่ในที่ไกลๆ หรือว่าแอบส่องคุณอยู่นะคะ อาจจะส่องคุณตามสื่อต่างๆ สื่อโซเชียลต่างๆได้นะคะ